ปลาติดกัด เอ้ย ปลาติดเบ็ด เดี๋ยวเราต้องรีบวิ่งไปเอา เมื่อกี้มันดิ้นอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว มาแล้ว พี่เขาวิ่งไปก่อนแล้ว
เรือนี่มันโค้งหน่อยนะ
ครับผม มาแล้ว โอ้ ปลากระสูบ มันคือปลากระสูบ
เดี๋ยวพี่จัดการ
โอเคครับ
เดี๋ยวให้พี่ไปทางนั้น ปลากระสูบ ปลากระสูบ
โอเค โอ้โห มันตัวขนาดนี้เลยเหรอ
ดิ้นแรงแต่ว่า
ตัวใหญ่นะเนี่ย โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมจะจับเรือไว้ให้ โอ้
ปล่อยมือหน่อย ปล่อยมือ
ทำไงมันจะอยู่ โอ้โห 2-3 โลได้มั้งเนี่ย อะไรเนี่ย อื้อหือ
มันดิ้นแรง
โอ้ ต้องล่ามแล้วเนี่ย
มันดิ้นแรง
ต้องล่ามเนี่ย ไม่งั้นไม่อยู่เนี่ย โอ้โห 2 โลได้ไหมเนี่ย
นั่นแหละ แต่ว่าไม่เป็นไร ถอย เรือนี่มันโค้งไม่ได้
เออ ทำไมมันโค้งแรงจังไอ้ตัวนี้
มันโค้ง คลองมันแคบ
โอ้โห มีโล มีโลนึงอะ กระสูบเขื่อนบางลาง